หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม พระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์นะครับ กำลังจะออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ญาติโยมก็เลยออกมาจากลานธรรมนะครับ กำลังจับจองหาสถานที่ที่เหมาะแก่การนั่งนะครับ เด้อ ตามอัธยาศัยนะครับ ใครชอบที่ตรงไหนนะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อก็ไม่รู้จะจองตรงไหนนะครับ วันนี้นี่ โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้มีเด็กน้อยนะครับ นักเรียนมาใส่บาตรนะครับ ได้ร่วมปฏิบัติธรรม แต่วันนี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ ญาติโยมก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ หลายต่อหลายบ้านด้วยกันนะครับ มาทำบุญใส่บาตรที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นบรรยากาศของญาติโยมนะครับ ที่มารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โดยเฉพาะหนูน้อยนะครับ วันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ เด้อ นี่นะครับ ไปต่อแถวนะครับ ต่อแถวอยู่ด้านหน้านู่นนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมญาติโยมนะครับ ทั้งที่ใกล้ที่ไกลนะครับ บ้านพนอมทุ่งพนอมท่านะครับ ชัยบุรีนู่นก็มานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ โยมที่เป็นญาติของหลวงปู่นะครับ ผู้ถวายที่ดินนะครับ ถวายที่ดินสร้างวัดนี่นะครับ ได้คุยให้ฟังนะครับ เด้อ นะครับ โอ้ ยาวเหลือเกินนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สายยาวนะครับ ไปไกลเลยนะครับ ปกติจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับนี่ วันนี้เยอะยาวเป็นพิเศษนะครับ แต่ค่อนข้างจะสนิทตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแม่ครัวนะครับ ที่ไปถ่ายภาพประจำประจำนะครับนี่ แม่ครัวที่ทำครัวถวายภัตตาหารประจำประจำทุกวันนะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนู่นนะครับ ต้นสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับ โอ้ ต้องเดินไกลพอสมควรนะครับ ถือว่าวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ เด้อ ญาติโยมนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับ โยมที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ คอยถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ นะครับ เริ่มต้นโดยแม่ขาวแม่ชีก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นคณะสงฆ์นะครับนี่ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะนะครับ พิเศษหน่อยนะครับนี่ เด้อ พระเจ้าอธิการไพรัช ชินวโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าพนมทุ่ง และก็เจ้าคณะตำบลพนอมนะครับ เมตตาออกรับบิณฑบาตปัจจัยนะครับ แม่ขาวแม่ชีได้บุญก่อนนะครับ ใส่บาตรก่อนนะครับนี่ สงสัยจะเป็นญาติของคุณโยมนี่นะครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ แล้วหลวงปู่จะฟังรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย <laughs> นะครับนี่ แต่ว่าหน้าตาคล้ายกันเหลือเกินนะครับ
โยมแม่เกศมณี บุญศรีขอน พร้อมครอบครัว
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อญาติโยมนะครับ มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับ ที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ พระเจ้าอธิการไพรัช ชินวโรนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมเป็นบาตรปัจจัยนะครับ บาตรต่อไปค่อยเป็นบาตรนะครับ ภัตตาหารนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ประมุขประธานคณะสงฆ์นะครับ ที่ออกเผยแผ่นะครับ ทีมงานเผยแผ่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เมตตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินทางมาด้วยกันสองคันรถนะครับ ครูบาอาจารย์หนึ่งคันรถ และก็แม่ขาวแม่ชีญาติโยมอีกหนึ่งคันรถนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมที่มาให้บริการคอยถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ เอ้า ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนี่เด้อ นะครับ บ้านนี้หยังก็คือลืมชื่อแล้วเด้นี่ ชัยบุรีนี่เตียนะครับ แต่ไปที่หาดแพงบ่อยนะครับ เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะ ค่อนข้างจะโลภนิดนึงนะครับ ทั้งภาพนิ่งทั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับ <laughs> ได้อย่างหนึ่งแล้วก็ได้อย่างหนึ่งอีกนะครับ พอดีคุณโยมอรุณี ขันคำนะครับ ถวายกล้องถ่ายรูปมานะครับ มาให้ใช้งานนะครับ ก็เลยได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับนี่ เด้อ เพิ่งจะเรียนรู้นะครับ ว่าถ่ายภาพยังไงนะครับ ถ่ายมีแต่ภาพมัวๆ นะครับ เมื่อก่อนนะครับ เด้อ พระเจ้าอธิการไพรัช ชินวโรนะครับ เจ้าคณะตำบลพะนอมนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าพนอมทุ่งนี่นะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตปัจจัยนะครับ ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยจะเป็นบาตรภัตตาหารนะครับ ต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับนี่ เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าสุขภาพจะแข็งแรงได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่านะครับ ในช่วงที่มีโอกาสดีนะครับ มีเวลาดีนะครับ ก็สมควรที่จะมาขวนขวายนะครับ บุญพิเศษนะครับ เด้อ ญาติโยมทางบ้านนะครับ ผู้เห็นภาพนี้ก็ขอให้อนุโมทนา ชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ แต่ว่ากับผมอัตมภาพนี่ค่อนข้างนะครับ <laughs> เอาหลายอย่างนะครับเนี่ย เด้อ อยากให้เห็นภาพด้วยกันนะครับ ผู้ใดที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ขอถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะครับนี่ อันนี้เป็นแม่ครัวนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 3 นู่นนะครับ มาทำภัตตาหารถวายพระนะครับ ภาพตอนเช้าอาจจะเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ภาพตอนสายอาจจะเป็นแบบหนึ่งนะครับ <laughs> ตามแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะครับ <laughs> หน้าตาอาจเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าเสียงไม่ดังเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ลุ้นหวยนะครับ เสียงดังนะครับ ไปเมื่อเช้านี้เงียบกริบเลยนะครับ แม่ครัวนะครับ <laughs> ถูกกินกันระนาวเลยนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ อยากจะบอกอยู่แต่พระก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะออกตัวไหนนะครับ หันหน้ามาให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยมา หนึ่ง สอง สาม ยิ้มอีก ยิ้มนานๆ ขอบคุณมากๆ ใครไม่ยิ้มเนี่ยต้องปรับ 500 เนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ ขอโทษขออภัยบางบ้านบางคนนะครับ ก็คุ้นแต่หน้านะครับ แต่ไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่บางปีก็เห็นมาทำบุญใส่บาตรที่นี่นะครับ วัดป่าพนมทุ่ง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ โดยการนำของพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ นำพาพระภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งรถหกล้อนะครับ และก็แม่ขาวแม่ชีนะครับ อีกหนึ่งรถหกล้อนะครับ เป็นรถสองคันพอดีนะครับ เด้อ มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพนมทุ่งนี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตาให้ธรรมะไว้นะครับ ว่าเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ตั้งแต่บวชใหม่ๆนะครับ ปี 2520 นะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ญาติโยมที่เป็นแม่ครัวนะครับ ก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับ เด้อ บางคนก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับ ขอโทษขออภัย แต่ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับ ผู้ใดต้องการอยากจะเห็นภาพตัวเองให้ไปดูทางช่อง YouTube นะครับ น้องมิเกล หนูมิเกล ไม่ใส่บาตรเลยลูกนี่ฮะ มิเกลน้อยนะครับนี่ วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ แต่ค่อนข้างจะโลภนิดนึงนะครับ ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับ ทั้งภาพวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้ต้องการไปลง YouTube ไว้นะครับ มันจะเก็บไว้นานนะครับ เป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะครับ เสิร์ชลงไปที่วัดป๋าพนอมทุ่งนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ วัดป๋าพนอมทุ่ง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ เขียนหัวข้อไว้แบบนี้นะครับ วิดีโอต่างๆ ที่เป็นกิจกรรมนะครับ ถ่ายภาพวิดีโอไว้แล้วก็ไปลงไว้นะครับนี่ โอ้ สองแถวบ่บาดนี้ คือนะครับ สองแถวไปไม่เป็นเลยนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับนี่ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อ วันนี้บุญเยอะเป็นพิเศษนะครับ โยมแบ่งเป็นสองแถวนะครับนี่ อันนี้เยอะพิเศษนะ เด้อ ใครมาทำบุญขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ แต่ต้องซื้อตัวมันออกเด้อ <laughs> นะครับ ไปที่โรงครัวเมื่อเช้านะครับ แม่ครัวเงียบสนิทเลยนะครับ ต่างคนก็ต่างไม่ถูกหวยนะครับ แต่วันก่อนหน้านั้นเสียงดังนะครับ นะครับ โยม เด้อ วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ เอา เข้ามา เข้ามา เข้ามาบาดนี้นะครับ เป็นสองแถวนะครับ ไม่เหมือนกับทุกวันนะครับ ทุกวันจะเบาบางนะครับ โอ้ คุณพ่อนายกนะครับนี่ เด้อ มาใส่บาตรเกือบทุกวันนะครับนี่ สาธุอนุโมทนา
นมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ สาธุ สาธุ <laughs> นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่มีแต่ไฟหน้าอย่างเดียววันนี้นะครับนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ เดินถอยหลังถ้ามีเสาก็บอกด้วยนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ วันที่ญาติโยมมาเยอะๆ นะครับ วัดป่าพนอมทุ่ง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 มีนาคมแล้วนะครับ วันที่ 5 นะครับ คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมก็จะได้แยกย้ายกลับไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ สายทานศรัทธาทุกๆ ฝ่ายนะครับ น้อมนำจตุปัจจัยไทยทาน ภัตตาหารมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ยับเข้าโลดเด้อ บ่เป็นหยังเด้อ พระออกมาแล้วเด้อ นะครับ บางทีมันจะไม่ถึงนะครับนี่ อยู่ไกลๆ นะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปลายสายนู่นนะครับ อยู่ไกลๆ นู่นนะครับนี่ <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับ พระอาจารย์เจ้าอธิการไพรัช ชินวโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าพนอมทุ่ง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นประมุขประธานนำพาคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตนะครับ โปรดญาติโปรดโยมในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ถือว่าโยมเยอะที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้จะเป็นนักเรียนนะครับ เด้อ ใครมาทำบุญขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง หายจากโรคจากภัย เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ งวดที่ผ่านมาไม่ถูกนะครับ ได้ยิน อะไรครับ ว่าไงครับเนี่ย หนูน้อยนะครับเนี่ย ไปอยู่วัดบ้านเก่าบ่อด้วยกันไหมเนี่ย
โอ้ย เกิดว่าเนี่ย
<laughs> เป็นสามเณรที่วัดบ้านเก่าบ่อเนาะ ไปไหม ไปไหมครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย น้องโอโซน กี่ขวบแล้วครับเนี่ย วันนี้เยอะที่สุดนะครับ ญาติโยมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ ทั้งภาพวิดีโอและภาพนิ่งนะครับ ส่วนภาพวิดีโอนี้จะไปลง YouTube นะครับ ส่วนภาพนิ่งจะไปลงไว้ที่ Facebook นะครับนี่ เด้อ ผู้ใดใครก็ตามอยากเห็นภาพตัวเองนะครับ ให้ไปค้นดูที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ เสิร์ชเข้าไปที่ YouTube นะครับ มันจะขึ้นมาเองนะครับ ลงไว้แล้วประมาณสักห้าหกวิดีโอนะครับ เด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ ญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับ มาทำบุญใส่บาตรที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรม พระเจ้าอธิการไพรัช ชินวโรนะครับ เจ้าคณะตำบลพนอมนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าพนอมทุ่งนี่นะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปลายสายยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ วันนี้ถือว่าญาติโยมเยอะที่สุดนะครับ ขอโทษขออภัย <laughs> ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ เห็นแต่ด้านหน้านะครับนี่ เด้อ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับนี่ ครูบาอาจารย์หนึ่งคันรถหกล้อ แล้วก็แม่ขาวแม่ชีอีกหนึ่งคันรถนะครับ เดินทางมาตั้งแต่นู้นวันที่ 13 มกราคมนะครับ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงครามบ้านทบอ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ จากนั้นก็เดินธรรมยาตราไปที่วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ จากนั้นก็ย้ายไปวัดสามัคคีธรรมนะครับ บ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ย้ายต่อนะครับ โยมแม่ขวัญนะครับ นี่เป็นเจ้าของปาท่องโก๋หลายรูปนะครับนี่ อร่อยที่สุดนะครับ ถวายคณะสงฆ์มาไม่รู้กี่วันกี่คืนแล้วนะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ อร่อยที่สุดนะครับ ทุกเช้าทุกเช้านะครับ ถวายทั้งพระแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมที่มาร่วมงานนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่คณะแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ แต่วันนี้เยอะ โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ สายโค้งๆ นะครับนี่ เอา ขออนุญาตเดินตามหลังนะครับนี่ ถ่ายภาพนะครับ ผู้ดูแลเครื่องเสียงนะครับ พระอาจารย์ชาตรี ชนาสโพนะครับ เสียงดีไม่ดีก็อยู่ที่พระอาจารย์นี้นะครับนี่ <laughs> หลวงปู่บุญช่วยนะครับ ปุญญปาโลนะครับ ต้นเสียงนะครับนี่ พระอาจารย์นันทชาตินะครับ มัทมุตโตนะครับนี่ ต้นเสียงนะครับ ไม่รู้ภาคบ่ายหรือภาคเช้านะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ หลวงปู่ประสงค์นะครับนี่ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน พระอาจารย์วาทิตนะครับนี่ อย่าลืมติดต่อตามช่องท่านด้วยนะครับ มีเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะครับนี่ เด้อ พระอาจารย์วิเศษนะครับ อุปัฏฐากพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ ขอโทษขออภัยออกนามไม่หมดนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับนี่ วันนี้ค่อนข้างจะหนักเป็นพิเศษนะครับนี่ หนักบุญนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์ถกลเกียรตินะครับนี่ พระอาจารย์แมนนะครับ จากสำนักสงฆ์ดงหนองหลุบโน่นนะครับ อำนาจเจริญนะครับ โอ้ พระอาจารย์สัญญาคุณากรนะครับนี่ <laughs> ผมเติมให้เองนะครับ <laughs> อาจารย์มหาสัญญานะครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธา
ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ มาร่วมปฏิบัติธรรมที่นี่สามท่านด้วยกันนะครับนี่
มาในวันนี้
หลานใหญ่หลานเล็กนะครับ <laughs> หลวงปู่สุทธิศักดิ์นะครับนี่
ทยอยมา
เด้อ
เป็นช่วงๆ นะ เป็นช่วงๆ เหมือนน้ำ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตในช่วงนะครับ ก่อนภัตตาหารเพลนะครับ ไม่ใช่ช่วงเช้าๆ นะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศมันครึ้มนะครับ อากาศมืดครึ้มก็เลยเหมือนกับเช้าๆ นะครับนี่ ญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับ มาทำบุญใส่บาตรนะครับ ที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากครูบาอาจารย์บิณฑบาตเสร็จนะครับ ก็จะเป็นทีของแม่ขาวแม่ชีนะครับ ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมวันนี้นะครับ ญาติโยมเยอะเป็นพิเศษจริงๆ นะครับ
การทำบุญที่เราได้มาร่วมกันนี่แหละนะ
ว่าจะตัดวิดีโอให้เป็นวิดีโอสั้นๆ นะครับ แต่ก็ยาวจนได้นะครับนี่ 18 นาทีแล้วนะครับ เอา ขอหยุดถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ